เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
สวสมชายแสวงการพี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวาสนพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าทุกท่านครับ
คือการที่ประกาศตัวเองเป็นแคนดิเดตนายกผมว่าพอทุกคนอึ้งนะพี่แล้วก็ประกาศว่าลุงตู่ไม่อยู่พรรคนี้แล้วซึ่งก็ไม่ใช่หน้าที่ตัวเองซึ่งประกาศว่าย้ายเข้าพรรคก็พูดถึงตัวเองก็ได้แต่ความเก๋าไงพี่ความเก๋าอ่ะก็เลยกันท่าทุกคนแล้วก็ประกาศว่าฉันจองเก้าอี้นี้แบบโอ้เก๋า
เป็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มิ่งจองไปก่อนแล้วเขาจองกันตามหลัง
ใช่ใช่ ใช่โอกฐินจะลงนะเนี่ย
เขาเขาตาเขียวใส่เขาเขาเขาเอามาลงแน่นอนแล้ว
เออเล่นใหญ่เล่นใหญ่เออชุดใหญ่
แต่ยังไม่ยังไม่มาตอนนี้เขาจะ
เออ
การเลือกตั้งไปเสร็จพอเข้าร่วมครม.
ครับครับ
แล้วเนี่ย กฐินกฐินนรงค์กฐินโจรกฐินอะไรจะมาเต็มเพียบ
ชุดใหญ่ใส่เอฟเฟกต์ว่างานออกพี่วินพี่มิ่งชุดใหญ่จริงๆเออครับ
มาบึ้ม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 เพราะอะไร
ครับ ครับ
เดินเข้าไปคนเดียวเหมือนกับคุณไพบูลย์เพื่อนผมอ่ะ
อ่า
อ่าอ่านั่นก็ซามูไร
ครับ
กฎหมายก็ไม่เป็นไรท่านทำหน้าที่เยอะ
อ่าคุณไพบูลย์นิติตะวันอ่าอ่าอ่าครับ
อ่าอันนี้พี่มิ่งก็เข้าไปเป็นมือเอ่อต้องถือว่าเป็นมือโฆษณาการตลาด
ใช่เขาเป็นนักพีอาร์เลยเป็นนัก
พี่มิ่งพี่มิ่งไม่ใช่นัก
พีอาร์
พี่มิ่งไม่ใช่นักไม่ใช่นักไม่ใช่มือเศรษฐกิจ
ใช่ไม่ใช่มือเศรษฐกิจอันนี้พูดกันตรงๆนะอย่างนั้นจริงๆ
อ่า อ่า
คือแกไม่ได้ชำนาญเรื่องเศรษฐกิจมาแต่เก่าก่อนเป็นผู้บริหารแต่เป็นนัก
อ่า เอาเอาเนี่ยเหมือน
พีอาร์อืม
เหมือนคุณว่าคุณว่าให้ไปจัดรายการวิทยุเนี่ยโอเคนะทำ marketing ขายโฆษณาโอเคนะแต่ถ้าคุณว่ามาเป็นรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจเนี่ยผมตกใจแล้ววิ่งหนีเลย
อืม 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 โอ้ผมผมพี่เอ๋ผมคงอือลาดอ่ะคือผมคงคงทำไมจับฉลากได้อย่างเงี้ยเหรอคือจับฉลากได้ก็ต้องวางลงคือสมมติจับฉลากได้ปุ๊บเป็นรองนายกเศรษฐกิจวัฒนพงศ์วิชยะเพราะอุตตายแล้วผมไม่สามารถในตำแหน่งนี้ครับผมว่าขอวางตำแหน่งนี้ลงอืมอืม
อ่าแต่ถ้าบอกเป็น เออ ต้อง คือคือคือเราเป็นใครเราก็รู้ถูกไหม
อืมอืมอืม
ว่าทำ เป็น เอ็ม ดี เป็น ซี อี โอ ที่ดีเป็น marketing man เป็น brand manager ทำได้ดีหมดผมบอกว่า ที่มิ่งก็เป็นอันนั้นแหละเพราะว่าทำให้โตโยต้ามา
อืม อืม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 
นะแล้วก็ตอนที่ทำอสมทก็บริหาร marketing
สื่อสื่อทำสื่ออ่าก็เป็น
อันนี้อ่า
พี อาร์นั่นแหละทำ
ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้พูดแต่เพราะรู้จักสนิทกัน
ทำสังคมอุดมปัญญา อืมครับครับ
แล้วก็ผมผมตอบอันก่อนเมื่อกี้ฟังคลิปแล้วเนี่ยที่มิ่งเข้าใจผิดข้อกฎหมาย
ครับ
นี่ฝากด้วยความหวังดีเลยนะ แคนดิเดตนายก ที่ต้องไปดีเบตอะไม่จริง
ใช่ไม่จริง
ไม่ใช่
ฮะอ่าไม่จริงใช่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เขาเขาให้ใส่แคนดิเดตนายกอะสามคนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่
ครับ ครับ
แต่คนที่เชิญออกไปออกสื่อไม่จำเป็นต้องเป็นแคนดิเดตนายก
ใครก็ได้ที่พรรคส่งไปใช่ไหมพี่เอ๋มันมันมันแล้วแต่มันไม่จำเป็น
ถูกต้องถูกต้องสมมติสมมติว่าวันนี้เขาจะคุยกันเรื่องกฎหมายเขาก็ต้องเชิญรองหัวหน้าพรรคคือคุณไพบูลย์
อืม ฝ่ายกฎหมาย
ที่มิ่งจะไปตอบข้อกฎหมายได้ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเชิญเชิญเศรษฐกิจ เขาก็เชิญมิ่งสมมติ
ก็ก็อาจจะเชิญพี่มิ่งเพราะว่าพี่มิ่งวางตัวว่าอยากจะทำเศรษฐกิจอะเออจริงๆก็
อ่า อ่า
ก็วางตัวแบบนั้น
ผมผมเปรียบเทียบผมเปรียบเทียบให้ฟังเพราะอะไรเกิดขึ้นสมมติว่า พลังประชารัฐ
ครับ
เอาเรื่องกฎหมายก่อนนะเชิญพลังประชารัฐ
ครับ ครับ
เชิญรวมไทยสร้างชาติเชิญเพื่อไทย
ครับ
เชิญอนาคตใหม่
ครับ
เวลาเชิญเนี่ยเขาจะไม่ได้เชิญเอ่อ คุณอะไรคุณประยุทธ์ยังจะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยนะเขาก็ต้องเชิญคุณวีรพันธ์ไปพูดเรื่องกฎหมายสมมติเอาทราบเรื่องกฎหมาย
อ่าฮะ อ่า
ปฏิรูปประเทศทั้งหลายเนี่ยก็จะเชิญคุณวีรพันธ์เชิญคุณไพบูลย์เพื่อไทยก็มือกฎหมายผมไม่แน่ใจใครแล้ว
ครับครับครับ อ่าฮะ อ่า ครับ
เอ่อก็ไปดูที
ก็คุณคุณนพดลปัทมะไง <laughs> แหม
อ๋ออ๋อโอเคก็เออไม่รู้ยังนึกว่ายังไม่ว่าดีอยู่แต่ว่าคุณรัฐบาลเนี่ยเมื่อวานพูดค้างก็คือว่าเขาออกมาตามตามจ็อบตามงาน
<laughs> เข้าใจ
ไม่ได้คิดเองเออเองอ่าต้องถูกถูกออเดอร์มา
แล้วก็มีคุณนี่ไงอดีตอัยการสูงสุดไงครับแหมท่านเป็นซุปเปอร์นักกฎหมายเราลืมท่านได้ไง
อ่าก็ได้ก็เออเออนะฮะ
อ่าอ่า ครับครับ
แล้วก็สมมติว่าเอ่อ อ่า อะไรนะ อนาคตใหม่ไอ้ก้าวไกล
ครับ ครับต้องต้องคุณปิยบุตร
ก้าวไกลก็ก็ไม่ใช่ เออก็อาจจะไม่ใช่
<laughs> โอ้ไม่ได้ไม่ได้คุณปิยบุตรเขาออกไปแล้วเออเออ
อะไรนะ เอ้ยเขาไม่ได้ห้ามออกดีเบตนะ
เออโอ้แต่มาเอ๊ะมันจะไปครอบงำพรรคอะไรไหมพี่
แต่แต่แต่ก็อาจจะไม่เหมาะ อ่าใช่ใช่จะมีปัญหาก็ก็ก็ไปหาคนอื่นแทนนะ
เออเออ ครับครับ ครับครับ
ก็อย่างเงี้ยแต่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องที่เป็นหัวหน้าพรรคชื่ออะไร <laughs> ลืมเลย
อ่าคุณพิธาน้องพิธา
อ่าไม่ใช่พิธาอ่าแต่สมมติ
เออเออ
สมมติกลับมาพูดเรื่องเศรษฐกิจผมไม่เห็นภาพนะ
ครับ ครับ
หรือคุณพิธาเขาเขาก็เขาก็จะมาพูดเรื่องเศรษฐกิจละอ่าหัวหน้าพรรคเห็นไหม
ครับ อ่าครับครับต้องรู้ภาพรวม
พลังประชารัฐก็อาจจะเป็นที่นิ่งอ่านะ
ครับครับครับ
พอเป็นเอ่อรวมไทยสร้างชาติขนาดนี้ก็อาจจะเป็นอาจารย์ไตรรงค์
ครับ
เห็นไหมเห็นภาพมันก็จะเปลี่ยนไปเขาไม่ได้บอกว่าแคนดิเดตนายก
อืม อ่าใช่
เข้าใจผิดแล้ว
ไม่จำเป็น
ก็ไม่ได้บอกว่าต้องหัวหน้าพรรค
อืมอืมอืม
ไปย้อนดูการเลือกตั้งเขาที่แล้วเขาก็ส่ง คนเฉพาะทางไปเฉพาะเรื่อง
เฉพาะเฉพาะประเด็นนั้นๆเนาะอืม
อ่าเพียงแต่ว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาก็ห่วงว่าลุงป้อมน่ะท่านไม่ถนัดดีเบตหรอกไปออกรายการโทรทัศน์อ่ะ
ใช่ ใช่
อ่าเขาก็เลยเอา
ทั้งหมดไม่จริงครับท่านก็จะตอบแบบนี้
เออใช่
<laughs> ครับ
ก็ก็เลยเอาเอาหาคนที่จะไปดีเบตแทนซึ่งถ้าผมอยู่ในพลังประชารัฐผมก็จะแบ่งให้อย่างนี้แหละ
อ่า
เห็นไหม
ครับ
ผมเปิดผู้แทนไปนะครับถามว่ารายการทีวี
ครับ
ที่กกตวางหรือรายการทีวีหรือการรายการวิทยุอย่างคุณว่าอ่ะ
อืม
จะไปบังคับได้ว่าต้องหัวหน้าพรรคเท่านั้น
ครับ
แคนดิเดตนายกเท่านั้นเขาไม่มาเขาส่งผู้แทนมาก็ต้องรับ
อืมอืม
กฎหมายไม่ได้ห้ามอ่านะโอเคนะ
อืมอืมอืม
จะได้เคลียร์ประเด็นชัดเพราะฉะนั้นการประกาศเมื่อวานทำให้เหวอกันทั้งพรรคเนี่ยมันได้สร้างตำบลกระสุนตกเพิ่มขึ้นในพี่มิ่งโดยโดยกระทันทีชิงชิงซีนได้แต่ว่ามันจะตามหลังมาหลังเลือกตั้ง
แต่ โอ้แต่ก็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 อย่างพี่เอว่านะคือ คือการคอมเมนต์หรือว่าการอ่ะอย่างสมมติวาดวาดอย่างที่พี่เอบอกว่าเราทำสื่อมวลชนเนี่ยเราเล่าข่าวเราพูดข่าวเศรษฐกิจได้แต่ให้เราไปลงมือทำจริงๆเนี่ยมันมีระยะห่างระหว่างคน
เออ
รายงานข่าวหรือเล่าข่าวกับคนลงมือทำจริงๆที่ต้องรู้แล้วก็ต้องควบคุมกลไกต่างๆผมว่ามันมีระยะห่างกันมากเลยทีเดียวไม่ใช่ห่างน้อยดังนั้นเนี่ย พี่มิ่งกับ
คนคนที่วิจารณ์แบบเราคนที่อยู่
อ่าอย่าอย่างที่บอกว่าสมัยก่อนเราเรียก
เราโน่น เราเราคือนัก
เออ
การนักวิพากษ์วิจารณ์
รักสังเกตการณ์ชายเราเรียกเห่าข้างกระดานคือคือหมายถึงโบราณนะนะเขาหมายถึงคนที่นั่งอยู่ข้างๆหมากรุกแล้วก็จะเห็นภาพรวมมากกว่าคนที่เล่นกันอยู่มันก็ก็ก็เป็นคำจริงๆเป็นคำตำหนิเป็นคำกึ่งต่อว่านะประชดประชันว่าคน
อืม
คนนั่งข้างๆเก่งกว่าเสมออ่ะนี่พอไปนั่งจริงก็จะบอกว่าไอ้นั่นไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้เอาเข้าจริงแล้วมันไม่มีงบนู่นนี่อย่างที่บอกว่าเคยหาเสียงว่าจะกระชากไอ้ค่าน้ำมันลงไปจนต่ำเตี้ยยุคคุณยิ่งลักษณ์พูดสุดท้ายก็กระเด้งกลับขึ้นมากองทุนอะไรก็อยู่เหมือนเดิมพี่พี่เอ๋ดังนั้นเวลาพูดหาเสียงกับเวลาเอาไปทำจริงเนี่ยมันไม่จริงตามว่าไงอันนี้ก็พูดแบบประชาชนนะไม่ได้พูดไปอย่างอื่นอืม
พี่มิ่งเป็นรองนายกแล้วก็คุมรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยก็บอกข้าวเปียละสามหมื่นอ่ะ
อ่า
พูดกับผมเองก็พูดพูดกับในที่สาธารณะก็พูดอ่ะวันนี้ก็ยังไม่ถึงสามหมื่นเลยแล้วก็ปัญหาจำนำข้าวก็เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้เราเสียแชมป์อะไรต่างๆนะแล้วก็มีหนี้ทั้งหมดห้าแสนกว่าล้านความเสียหายทั้งหมดเก้าแสนกว่าล้านอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม อ่าฮะฮะฮะ
ก็ไม่ได้ว่าพี่มิ่งแต่ว่าอันนี้จบเรื่องพลังประชารัฐแบบ อันที่หนึ่งคือเรื่องพี่มิ่งเข้าไปก็เป็นเรื่องดีของพลังประชารัฐในการ
อ่าตื่นเต้นตื่นเต้น
ทางเศรษฐกิจจูโรงมีแบรนด์เอ่อเอ่อ
ครับครับ
manager เข้าไปนะครับไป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 ทำ
อือฮึครับ
renovate แบรนด์อะไรก็ว่าไปเนาะ
อ่าฮะ
ทีนี้ ส่วนที่สองที่เหวอเนี่ยก็อาจจะงงๆนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้ตกลงกันหรือจะตกลงเป็นแคนดิเดตอันดับสามหรือไม่ก็คืออันนี้ก็น่าจะชัดเจนว่าหนึ่งเนี่ยบิ๊กป้อมน่าจะเป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ
อืม
อันดับสองก็เดาๆว่าต้องเป็นบิ๊กแป๊ะ
อ่า
ก็ไม่รู้
อ่าอ่า
นะครับ
ครับ
หรือพี่มิ่งก็จะมาขอซีนเป็นอันดับสองก็ว่าไปนะครับ
ฮ่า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 
ก็สรุปว่าไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์ในแคนดิเดตของพลังประชารัฐค่อนข้างแน่นอนเพราะว่าบิ๊กป้อมบอกแล้วว่าตู่ไปแล้วนะครับ
โอ้ โอ้ เออใช่ไหมเออท่านพูดใช่ไหมว่าตู่ไปแล้วอันเนี้ยไทยรัฐลงพาดหัววันนี้ฮะ
ครับ ครับ
อืมอืมอืม
ทีนี้ทีนี้ตู่ไปไม่ไปตู่ยังไม่ได้ตอบนะ
ใช
อ่า
่ อันนี้แหละผมก็อึ้งคือที่ผมอึ้งจริงๆตู่ไปไม่ไปเนี่ยต้องตู่พูดไงพี่ <laughs> เออ
ก็เดี๋ยวหลังกลับมาจากเบลเยียมไปประชุมอาเซียนยุโรปแล้วค่อยมาว่ากันเนาะ
อ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่าใช่ใช่ใช่
ครับก็แต่ว่าบิ๊กตู่ก็ไม่ได้ปฏิเสธในเรื่องที่หนึ่งคือ เรื่องของการทำงานต่ออีกสองปีคือถึงปีหกแปดผมเคยพูดกับคุณวาดแล้วก็ให้ท่านผู้ฟังฟังแล้วว่า
ครับ
อย่าว่าแต่อะไรเลยผบทบสองปียังเป็นเลย
อ่าอ่าโอ้โหสองปีนี้นานมากอืมอืม
ผบตร วัดแจ้งยอดสุขก็ดีหรือท่านปัจจุบันดำรงศักดิ์นินคูหาเนี่ย
ครับ
ปีเดียวก็เป็นใช่ไหม
ครับ
ปลัดกลาโหมว่าปีเดียวกันทั้งนั้นน่ะ
อืมอืม
ผบสูงสุดก็บางคนก็ปีเดียวผบทบบางคนก็ปีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าสองปีเยอะไหมสองปีเยอะครับถ้าทำอะไรเพื่อแผ่นดินเพื่อประเทศชาติ
ครับ ครับ อ่า ครับ
แล้วผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ คิดอย่างนั้นที่จะทำอันนี้อันนี้ผมพูดถึงการออกจากพลังประชารัฐไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ
อืมอืมอืม ครับ
อันนี้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองเอ่อผมอยากเห็นการรวมไทยสร้างชาติถ้าแยกกันแน่นอนแล้วนะถ้าไม่แยกกันก็อย่างที่คุณว่าคุยกับอาจารย์พรชัยหรือคุณเป๊ปซี่อะไรก็ตามเนี่ย
อืมฮึ อือฮึ
รวมกันก็ก็โอกาสที่จะใหญ่ขึ้นก็มีแต่แต่หมายความว่ามันจะสร้างเงื่อนไขที่ทำให้
อืม
คนเหล่านี้ไม่ไปพลังประชารัฐเช่นคือกลุ่มคุณพีรพันธ์ที่ไปรวมประชาธิปัตย์แตกทัพมาเช่นการไตรรงค์
อืมอืม ครับ อืมฮึ
สสสุราษฎร์ผู้คุณอะไรอะไรวิชัยกุลเนี่ยนะ
ครับ อ่าฮะ
มาโนด
ครับ
แล้วก็ กลุ่มที่จะมาร่วมเนี่ยหรือกเสียเฮงอะไรก็ตามเนี่ยนะครับหรือคนอื่นที่จะมาเนี่ยไม่สะดวกใจจะเป็นพลังประชารัฐ
ครับ ฮะ
ก็จะมาอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติลุงตู่เนี่ยเดินมาตรฐานป๋าเปรม
ครับ
คือคือตรงไปตรงมาไม่มีคอร์รัปชันไม่จับหัวไม่อะไรเนี่ยท่านก็จะเดินแบบนี้
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand